ค่ะสวัสดียามเช้าค่ะพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็พบเจอกันในบรรยากาศเอา แหนแดงให้วัวกินตอนเช้านะคะ ตอนนี้เราก็ทุ่งนามันแห้งแล้งนะคะ ก่อนที่เราจะเอาออกคอก เราก็ บำรุงนะคะ เพิ่มสารอาหารด้วยการกินแหนแดงก่อนนะคะ นี่ค่ะ กินแหนแดงเห็นไหมพี่น้อง อันนี้เราผสมกับรำนะคะ แล้วก็หัวอาหารค่ะ ใส่แต่รำก็ได้นะคะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้คือเรา ซื้ออาหารมาให้แม่ลูกอ่อน ทีนี้มันเหลือเยอะก็เลยให้ ตัวอื่นๆกินด้วยค่ะ ถ้าไม่มีหัวอาหารก็ใช้แต่รำเฉยๆนะคะ ตัวนี้เป็นวัวท้องนะคะวัวท้อง4 เดือนกว่านะคะ ตัวเริ่มผอมก็เริ่มบำรุงด้วยกัน เพราะว่าทุ่งนามีมันแห้งแล้งค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแม่ลูกอ่อน กินทั้งแม่ทั้งลูกเลย แหนแดง ตอนนี้คือภาพจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า แบตใกล้หมดค่ะ พี่น้องลืมชาร์จแบต นะคะ เห็นไหมคะ กินตัวเล็กก็กิน กินแหนแดงนะคะ อันนี้ตัวเล็ก4 เดือน ลูก KF31 ค่ะ4 เดือนนะคะ นี่คือแม่ลูกอ่อนนะคะ ก็ไม่ได้อ่อนแล้วค่ะ ก็ให้กินตั้งแต่เป็นลูกอ่อน ตอนนี้ลูกก็โต4 เดือนแล้ว ก็ยังกินอยู่ ก็แย่งกับแม่กินเลยนะคะ นี่ บำรุงก่อนออกคอกนะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นแม่ลูกอ่อนเหมือนกัน ลูกสาว อายุ3 เดือนนะคะ ก็กินแหนแดงดูนะคะ นี่ก็แหนแดงผสมรำนี่ค่ะ ไหนคะกินยังคะลูก นี่ส่วนทางนี้ค่ะ ตอนนี้เจ้านำโชคนะครับ เจ้านำโชคลูกกำพร้าครับกำลังจะโตนะครับ ส่วนทางนี้เป็นวัวสาวค่ะวัวรุ่นนะคะวัวสาว วัวสาววัวรุ่นของเราก็กินเหมือนเดิม ตัวนี้ไม่ได้ใส่รำ ใส่แต่อาหารนะคะ นี่ ใส่แต่อาหาร เพราะว่าจะเน้น สารอาหารให้เขา แล้วก็เสริมวิตามินลงไปนะคะ ใส่อาหารเยอะๆเพราะว่ายังไม่เป็นสัดนะคะ ตอนนี้ก็จะเร่งแล้ว เร่งบำรุงให้เป็นสัดใส่อาหารเยอะหน่อย ก็ไม่ได้ใส่รำใส่อาหารเยอะนะคะ ก็กินนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นเลือดร้อยของเก๋ ท้อง4 เดือนกว่าค่ะ กินหมดเรียบร้อย แป๊บเดียว เกลี้ยงค่ะพี่น้อง อันนี้หมดก่อนเพื่อนเลย กินเก่งเจ้าเลือดร้อยปากใหญ่ พอแล้วลูกหมดแล้วค่ะ นี่ท้อง4 เดือนวัวท้องก็กินได้นะคะ กินได้วัวสาววัวรุ่นก็กินดีค่ะ นี่นะคะ แหนแดงเสริมแหนแดงให้ก่อนออกจากคอกเพราะว่าตอนนี้เข้าสู่ฤดูแล้งนะคะ สารอาหารไม่เพียงพอค่ะ สารอาหารไม่เพียงพอเราก็ต้องเสริมนะคะพี่น้องค่ะ ก็ลองดูนะคะใช้แหนแดงเลี้ยงวัวค่ะเสริมอาหารให้นะคะเสริมโปรตีนให้ ส่วนปริมาณที่กินเราก็ให้กินแค่ ก้นกระมังนะคะให้กินแค่ก้นกระมัง นะคะเต็มกระมังตัวนี้ค่ะ เต็มก้นนะคะใส่ให้พอดีเต็มก้นพอดี ต่อตัวค่ะ นี่นะคะต่อมื้อนะคะ ให้กินเช้าเที่ยงเย็นก็ได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้คือหญ้าของเราเยอะเราก็แค่เสริมอาหารให้ในช่วงเช้านะคะ พอช่วง ออกทุ่งก็ให้เขาเล็มหญ้ากินเองนะคะ นี่เกลี้ยงแล้วตัวนี้ก็เกลี้ยงวัวท้อง หมดเกลี้ยงแล้วเห็นไหมคะพี่น้องนี่ วัวกินแหนแดงค่ะ ดูนะคะลองดูค่ะพี่น้องส่วนตัวนี้นะคะนี่น้ำนมดีมากค่ะพี่น้อง ตัวนี้จะผอมเพราะว่าเป็นแม่ลูกอ่อนแล้วทีนี้โครงสร้างเขามันไม่ค่อยโอเหมือนเพื่อนนะคะมัน เลือดบาบันมาน้อย เขาก็จะผอมนิดนึงเป็นแม่ลูกอ่อน หลังจากเราให้กินแหนแดงนะคะก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะคะน้ำนมก็มาเต็มนะคะถึงเขาจะผอม ไม่อ้วนเพราะโครงสร้างพันธุกรรมของเขาแต่น้ำนมของเขานี่ไม่เคยขาดเลยนะคะนี่ น้ำนมดีน้ำนมเยอะเลยนะคะกินแหนแดงก็ไม่มีผลกระทบอะไร กับลูกวัวนะคะกับแม่วัว นี่ค่ะ ลูกวัวก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะนี่ค่ะพี่น้อง3 เดือนนะคะ นี่คือวัว3 เดือนลูกพ่อสติงเลย์ค่ะ นี่นะคะลูกวัวก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ถึงแม่จะผอม ก็เป็นที่พันธุกรรมของเขานะคะ แล้วก็การให้นมด้วยเขาผลิตน้ำนมดี ตัวแม่ก็เลยผอม นะคะกินแหนแดงแบบนี้ละค่ะกินเสริมไปนะคะ วันไหนไม่มีหญ้าก็ให้กินเป็นอาหารหลัก เสริมด้วยฟางนะคะแต่นี้วันนี้เช้าวันนี้เราไม่เสริมฟางเพราะว่าเราจะไปให้กินที่ทุ่งนานะคะให้ไปเล็มหญ้าแล้วก็ให้กินฟางเองที่ทุ่งนา ฉะนั้นเช้านี้เราก็ให้แค่แหนแดงกับรำนะคะแล้วก็อาหาร นะคะ แค่นี้กินเกลี้ยงหมดแล้ว4 ตัวนะคะพี่น้อง4 ตัว นี่ค่ะเหลือตัวสุดท้ายก็เป็นเจ้านี้หมดยังลูก หมดแล้วนะคะ แม่ลูกตัวนี้ก็หมดแล้วเห็นไหมคะ แม่ลูกอ่อนของเก๋ก็ไม่ได้ผอมมากนะคะก็ โอเคก็ผอมนิดเดียวนะคะ ตัวลูกนี้สมบูรณ์ดีค่ะ ตัวนี้ลูก KF31 อายุ4 เดือนนะคะ นี่ KF31 4 เดือนค่ะ ลูกสมบูรณ์ดีนะคะ กินแหนแดงควบคู่กับหญ้านะคะวันไหนไม่มีหญ้าก็ให้กินแหนแดงกับฟาง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ4 เดือนนะคะ โอเคค่ะพี่น้องวันนี้ก็ฝากเก็บความรู้ไว้เล็กๆน้อยๆนะคะ แนวทางในการเลี้ยงวัวค่ะกินแหนแดงก่อนออกทุ่งนานะคะเป็นอาหารเสริม เพราะว่าทุ่งนาแห้งแล้งค่ะ แล้วก็เพื่อสุขภาพที่ดีของแม่วัวด้วยตัวนี้ก็ท้อง4 เดือน อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ ไม่มีหญ้าตามทุ่งนาแล้วก็เสริมแหนแดงให้ ค่ะวันนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกท่านค่ะโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่ค่ะพาชม วิธีการเลี้ยงวัวของ Import Farm นะคะ ยังไงถ้ามีองค์ความรู้อะไรเล็กๆน้อยๆนะคะจะพามา ชมนะคะมาแบ่งปันอีกครั้งค่ะ วันนี้ก็ลาเอาวัวไปเที่ยวทุ่งก่อน นะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ค่ะยังไงก็ฝากติดตามและ รับชม ต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ